วันนี้มินพามาดูวิธีการรีดกางเกงผ้าลินินกันค่ะ และโจทย์ของมินก็คือเราจะต้องทำให้ผ้าลินินเนี่ยไม่ขึ้นเงา เพราะว่าผ้าลินินชิ้นนี้มันเป็นผ้าดำนั่นเองค่ะ แล้วก็ไม่ให้ขึ้นรอยกระเป๋าค่ะ เริ่มต้นจากการรีดในส่วนของเอวก่อนค่ะ รีดแบบนี้เลยค่ะ ดึงขึ้นมาแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดทับกางเกงไปค่ะ และวิธีการรีดมินจะใช้เป็นน้ำยารีดที่เป็นชนิดสเปรย์รีดผ้าเรียบนั่นเองค่ะ จะช่วยทำให้ผ้าลินินเนี่ยเรียบง่ายขึ้น แล้วที่สำคัญเลยไม่เป็นดวงด้วยค่ะ ให้ใช้วิธีการรีดแบบนี้เมื่อเรารีดเอวเสร็จแล้วจับหูกางเกงมาคู่กันแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาไล่ขาค่ะทำให้ตะเข็บทั้งด้านข้างด้านนอก แล้วก็ด้านในทั้งสองขาให้ตรงกันค่ะ แล้วก็จับอันนี้จะเป็นช่วงเป้าค่ะ ให้เป้าเนี่ยหล่นลงไปที่โต๊ะรีดผ้าค่ะ เห็นไหม ให้หล่นลงไปแบบนี้เลยค่ะ คือเราจะไม่เอาช่วงเอวยกขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยเลยค่ะ เมื่อจัดระเบียบเรียบร้อยแล้วยกขากางเกงขึ้นมาค่ะ แล้วก็ เราก็จะรีดขากางเกงด้านในก่อนค่ะ ฉีดสเปรย์รีดผ้าเรียบค่ะ แล้วก่อนที่จะฉีดสเปรย์รีดผ้าเรียบเราจะต้องเขย่าก่อนทุกครั้งค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วจะทำให้สเปรย์เนี่ยมันไม่ฟุ้งออกมาเป็นละอองค่ะ แล้วก็ฉีดลงไป แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดทับไปบริเวณขาด้านในค่ะ แล้วค่อยๆขยับแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆขยับรีดไปเรื่อยๆ สำหรับผ้าลินินเนี่ยเราจะใช้ไฟแรงค่ะในการรีดค่ะ ทำทั้งสองข้างเลยค่ะเมื่อเราทำด้านในเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำด้านนอกต่อ ฉีดสเปรย์ไปเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดทับ แล้วก็รีดด้วย ถ้าเราใช้เตารีดเป็นระบบไอน้ำเนี่ยจะทำให้เราสามารถรีดกางเกงผ้าลินินได้ง่ายมาก และความหนักของเตารีดควรมีความหนักพอสมควรตั้งแต่ 1 กิโลกรัมขึ้นไปจะดีมากค่ะ จะช่วยทำให้การรีดผ้าลินินเรียบง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ หากแม่ๆคนไหนไม่มีเตารีดที่หัวหนักๆก็ให้เพิ่มแรงกดลงไปค่ะ นี่เห็นไหมคะ ก็ให้ฉีดแบบนี้ทำให้ครบทั้งสองด้านนั่นเองค่ะ เมื่อเรารีดจากตะเข็บด้านข้างด้านนอกของกางเกง แล้วก็ตะเข็บด้านในของกางเกงแล้ว ต่อไปนี้เราก็จะมารีดช่วงสะโพกต่อค่ะ เพราะว่าเวลาเรารีดเนี่ยช่วงสะโพกเนี่ยมันก็จะไม่โดนถูกไหมเนี่ยช่วงบริเวณเนี้ยก็จะไม่โดน เดี๋ยวมินก็จะมาเก็บให้ดูใหม่ค่ะ ว่าเราจะต้องมาเก็บช่วงสะโพกให้เนียนยังไง เหตุผลที่มินไม่ยอมรีดบริเวณนี้ก่อน เนื่องจากว่าเวลารีดไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เป็นรอยเป้านั่นเองค่ะ มินก็เลยเลือกที่จะไม่รีดและเดี๋ยวไปเก็บบนโต๊ะเสริมรีดแขนเสื้อนั่นเองค่ะ จะทำให้ช่วงสะโพกของกางเกงเนี่ยเนียบแล้วก็ไม่มีรอยกระเป๋าเห็นไหมช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้มินจะยังไม่รีดค่ะ มันจะไม่โดนเตารีดเลย มินก็จะใช้วิธีการเอาโต๊ะเสริมตัวนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็สอดเข้าไป แล้วกระเป๋าอะค่ะ ให้เอากระเป๋าให้หล่นลงไปที่ใต้โต๊ะเสริมรีดแขนเสื้อนั่นเองค่ะ จะทำให้ไม่เกิดรอยกระเป๋า แล้วก็รีดไปได้เลยค่ะ ฉีดสเปรย์รีดผ้าเรียบค่ะ แล้วก็รีดไปค่ะ ทำแบบนี้เลยนะ ช่วงสะโพกของกางเกงก็จะเนียบค่ะ และไม่เกิดรอยกระเป๋าด้วยนั่นเอง ฉีดแบบนี้แล้วก็ทับแบบนี้ทำทุกรอบที่ผ้าชิ้นไหนจะโดนนั่นเองค่ะ ทำทั้งสองด้านเลยทำแบบนี้ไปเลยนะ อย่าลืมนะคะเวลาฉีดสเปรย์รีดผ้าเนี่ยเราจะต้องเขย่าก่อนทุกครั้งหรือว่าเขย่าไปแล้วเนี่ยสามารถยกขึ้นมารีดได้ประมาณ 1-2 ครั้งค่ะหลังจากนั้นก็ต้องเขย่าใหม่เพื่อลดไม่ให้ผ้าเนี่ยเกิดการเป็นดวงเพราะว่าถ้าเกิดออกมาเป็นละอองแล้วเนี่ยจะทำให้ผ้าไม่เป็นดวงแต่ถ้าเกิดออกมาเป็นหยดน้ำจะทำให้ผ้าเป็นดวงนั่นเองค่ะอันนี้เคล็ดลับสำหรับการใช้สเปรย์รีดผ้าเรียบแล้วเวลาการกดหัวของสเปรย์รีดผ้าเรียบเนี่ยเราจะต้องกดไปแบบมั่นคงค่ะอย่ากดแบบเผินๆหรือว่ากดแบบแผ่วๆนะคะเพราะจะทำให้น้ำยารีดผ้าเรียบออกมาเป็นละอองค่ะออกมาเป็นน้ำนั่นเองค่ะต่อมา นี่เราวางแบบนี้เลยค่ะ วางผ้าแบบนี้แล้วก็จกกระเป๋าหลบแล้วก็ใช้วิธีการฉีดสเปรย์ไปเหมือนเดิมค่ะแล้วก็วางผ้าเช็ดหน้าไปแล้วก็ใช้เตารีดไอน้ำพ่นลงไปค่ะแล้วก็รีดค่ะ อย่าลืมนะคะการรีดผ้าลินินเนี่ยเราจะต้องใช้แรงกด มากพอสมควรแล้วก็ที่สำคัญเลยใช้ไฟค่อนข้างที่จะแรงค่ะถ้าเป็นผ้าชนิดผ้าดำเนี่ย ก็ให้ใช้วิธีการใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดหรือใครไม่สะดวกใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดก็ให้ใช้เป็นหน้ากากเตารีด ปิดทับลงไปที่ เตารีดนั่นเองค่ะและถ้าเกิดว่าเราใช้หน้ากากเตารีดแล้วและใช้ไอน้ำร่วมด้วยควรจะทำความสะอาดเตารีดทุกครั้งเมื่อใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แล้วก็ให้ฉีดแบบนี้ค่ะทำแบบนี้จนครบด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ขาทั้งสองด้านค่ะทำแบบนี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับการรีดผ้าลินินถ้าใช้วิธีการทำแบบที่มินแนะนำแบบนี้นะคะอย่างแรกเลยคือ 1 ผ้าจะไม่ขึ้นเงาค่ะเนื่องจากว่าเขาเป็นสีดำ 2 ผ้าจะไม่เป็นดวงที่เกิดจากน้ำยารีดผ้านั่นเองค่ะและที่สำคัญเลยไม่เกิดรอยกระเป๋านั่นเองลองไปฝึกทำนะคะแม่ๆถ้าใครที่ชอบหรือว่าชื่นชอบการใส่ผ้าลินินแล้วเราก็ลองใช้วิธีการรีดแบบมินดูค่ะรับรองค่ะผ้าลินินของแม่ๆเนี่ยใส่ไปแล้วก็จะเรียบคงรูปทรงไม่คืนตัวด้วยค่ะแล้วผ้าก็คงความใหม่ตลอดด้วยนะคะ